รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
เมืองสามลำห้วย มากด้วยปลาเค้า ข้าวขาวมะลิ หลวงพ่อชำนิจศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันบัวรินพินาศภัย กำนันตำบลช่อผกา อำเภอชำนิ วันนี้เราจะพาผู้ชมมาพบกับบรรยากาศงานนมัสการหลวงพ่อชำนิจ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมของทุกปี ก่อนที่ท่านจะได้ไปพบกับบรรยากาศงานนมัสการหลวงพ่อชำนิจนะคะ ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านพระครูวิชิตธรรมวิทูล เจ้าอาวาสวัดชนะตาราม รองเจ้าคณะอำเภอชำนิ ซึ่งเป็นผู้ที่รู้ประวัติเก่าแก่ของหลวงพ่อชำนิจ ขอเรียนเชิญทุกท่านตามดิฉันมาเลยค่ะ
หลวงพ่อชำนิจ ศักดิ์สิทธิ์
เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านทั้งหลาย อาตมา พระครูวิชิต ธรรมวิทูล เจ้าอาวาส วัดชนะตาราม อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ จะขอเล่า ประวัติ ความเป็นไปเป็นมา ของการจัดงานนมัสการหลวงพ่อชำนิจ เพราะว่าหลวงพ่อชำนิจเนี่ยเป็นองค์พระพุทธรูปเก่าแก่ ตั้งแต่ สองพันสามร้อยสิบ เป็นช่วงที่ ประเทศไทย เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง หลวงพ่อชำนิจ จึงมีประวัติมายาวนาน เพราะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ชุมชนของชาวอำเภอชำนิและอำเภอใกล้เคียง ต่างจังหวัดต่างพื้นที่พอถึงการเวลา ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มีนา ก็มา ปิดทองขอพรหลวงพ่อชำนิจ อย่างเนืองแน่นทุกๆปี อย่างนี้เป็นประจำ ก็ขอเจริญพร
วันนี้พวกเรามาพร้อมเพียงส่งเสียงฟ้อนรำดังก้องมากมายประชาปรองดองพร้อมใจถวายด้วยจิตใต้ฟ้ เขตขามยามเลิกดีใต้ฟ้า
กับผมนายโชคชัยสว่างรัตน์นายอำเภอชำนิ ในนามชาวอำเภอชำนิและกรรมการจัดงาน นมัสการหลวงพ่อชำนิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบสอง ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการหลวงพ่อชำนิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ให้เป็นงานประจำปีของอำเภอชำนิ โดยได้กำหนดจัดงานในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมของทุกปี แต่ยังคงสืบสานรักษาประเพณีวัฒนธรรมของหมู่บ้านชุมชน เพิ่มกิจกรรมให้ทุกภาคส่วนในอำเภอชำนิ ได้มีส่วนร่วมสืบสานประเพณีนมัสการหลวงพ่อชำนิ อาทิการจัดขบวนแห่ องค์หลวงพ่อชำนิจำลองของอกตำบล การถวายพระป่าสามัคคี โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้อุปถัมภ์การจัดงานให้มีความยิ่งใหญ่ และสามารถจัดงานนมัสการหลวงพ่อชำนิให้เป็นงานประจำปี การจัดแสดงทุนการ พุทธประวัติหลวงพ่อชำนิ พุทธประวัติศาสนา การออกร้านแสดงสินค้าพื้นเมือง ผลิตภัณฑ์ ท้องถิ่น การแสดงแสงสีเสียง พุทธประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อชำนิ ประวัติประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น